เหล่าเลเซอร์จ้าห้าหนุ่ม LAZ1 นะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้าอู๋ออฟโรดไดมอนด์เจเลอร์แล้วก็เป็นต่อนั่นเองนะคะแหมกลุ่มนี้ไปไหนมาไหนก็แฟนคลับแน่นแล้วที่สำคัญเห็นเขาออกสเต็ปแต่ละที
โอ้โหแน่นมาก
แฟนๆ วอร์มคอส่งเสียงกรี๊ดแน่นสยามสแควร์ตามในภาพเลยค่ะ
อ่ะไอ้หน่อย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 
จะ ฮะฮะอะไรอะอะไรอะไรไปไหน
พยายามตามตามน้องอะมันได้แค่นี้จริงๆเลย โอ้โห
โอ้โห
นี่สยามแทบแตกเลยนะ
น่ารักมาก
โอ้
เราชอบมาก แก๊งเนี้ย เวลาไม่ว่าเขาจะร้องอะไรเต้นเขาจะเป๊ะทุกองศาแล้วท่าเขาว่าเป็นท่าจำคุณผู้ชม
ใช่ พี่เดียจะบอกว่าเป็นหนึ่งกลุ่มที่ไม่ใช่แค่แฟนคลับที่เห็นแล้วหยุดอยู่ตรงนั้นนะฮะคนอื่นที่อาจจะไม่ได้ตามงานน้องที่เดินอยู่รอบๆหยุดถ่ายคลิปทุกคน
ค่ะ ก็ต้องดูอ่ะดูดีนี่เราดูเรายังเพลินเราอยากเต้นตามเลยคุณผู้ชม
สะกดอยู่เลย
แล้วนอกจากมาเสิร์ฟความฟินแบบนี้แล้วนะคะทั้ง
ครับ
ห้า หนุ่ม LAZ1 เขามาเผยความพร้อมด้วยจ้ะสำหรับ ONCE LAZ1 Goodbye Party
อ่ะ ครับ
ที่ทั้ง ห้า หนุ่มเนี่ยบอกเลยว่าพร้อมมาก มีเซอร์ไพรส์เด็ดๆ มาฝากแน่นอนค่ะ
มีร้อยให้ล้านไปแล้วตอนนี้
บอกเลยว่าเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์น้ำท่วมแน่
อ่า
เพราะเหงื่อต้าอู่เหงื่อ น้ำตาด้วยเหงื่อต้าอู่ด้วยครับ
เออจริง
คือด้วยความที่มันเป็นคอนเสิร์ตนะครับคอนเสิร์ตที่พวกเราเนี่ยอยากจะให้ทุกคนมาร่วม moment ด้วยกันนะครับก็เลยเราก็เลยอยากทำให้งานมันอบอุ่น
เรียกได้ว่ามันเก็บบรรยากาศแบบความทรงจำดีๆร่วมกันครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคอนเสิร์ตนะครับผมก็เป็นที่คอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยแบบไม่ใช่แค่ ทุกคนที่ตื่นเต้นพวกเราก็ตื่นเต้นมากๆเหมือนกันนะครับที่จะได้แบบว่าโชว์แบบผลงานสุดพิเศษออกไปด้วยแล้วก็มันเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกของ LAZ one ด้วยนะครับผมมาร่วมสร้างความทรงจำดีๆด้วยกันนะครับ
โอ้โหถ้าอยากไปดูทำไงดีอะพี่เดียซื้อบัตรทันไหมอะ
เออคือตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยสองรอบนะคะ ขายหมดทุกที่นั่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ไม่เหลือแล้วเหรอ
แต่ไม่เป็นไรค่ะ คุณไม่ต้องเสียใจ เพราะที่นั่งนั้นคุณนั่งดูที่บ้านได้ด้วยนะคะ
ยังไงนี่ยกที่โซฟามารอแล้วนะ
มีบัตร อ้าวบ้านใครเป็นที่นั่งแบบไหนจัดการได้เลยเพราะมีบัตรแบบ
เหรอ
live streaming นะคะ ที่แฟนๆ จะได้ดูกันไปสดๆ ทุกอรรถรสไปพร้อมกัน เรียกว่าดูพร้อมกันไม่ว่าจะอยู่มุมไหนของโลกเลยคุณดูได้หมดซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเตรียมตัว เตรียมใจเก้าอี้อาจจะมีไว้นั่งแป๊บๆ
อือหือ อือหือ
แล้วก็ลุกขึ้นเต้นไปพร้อมกันก็ได้
อ่า
กับความสนุกสนานนะคะของ ห้า หนุ่ม LAZ1 วันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนี้นะคะ เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ค่ะ
โอ้โหต้องยอมรับจริงนะว่าความแรงของเขาหยุดไม่อยู่จริงๆ